อ่าสวัสดีครับแฟน Lord of Rings Online อันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะอาชีพกัปตันนะ มันมีอัปเดตสี่ quarter ในในปีนี้นะ ก็ quarter แรกก็จะเป็นสองอาชีพ กัปตันแล้วก็ Warden กัปตันก็เป็นอาชีพโจมตีระยะประชิด แล้วก็เป็น healer ได้ด้วยนะ เป็นแทงก็ได้สามอย่างเลย ทั้ง healer ทั้งโจมตีประชิดแล้วก็แทง อืม เนี่ยก็จะบอกว่าถ้าเป็นกัปตันสีน้ำเงิน ก็ชื่อ trait นี้ Hand of Healing ก็จะเป็น heal แหละ ใช้ได้ดีเลยใน raid นะ raid ก็ใช้ดี มัน มันมี buff บวกเลือดทั้งทั้งทีมอ่ะทั้งสิบสองคน อืม เนี่ยก็เจ๋งมาก แต่กัปตันความจริงสีฟ้านี่ไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะ end game มีเราเล่นคนเดียวนะ สีน้ำเงินเนี่ยก็เจ๋งดี แต่คนไม่รู้ทำไมคนไม่เล่นกัน อาจจะเล่นไม่เป็น <laughs> อันนี้ก็สีแดง สีแดงก็เป็นการ support ดี พี เอส สีแดงนี่ความจริงเราไม่ต้องตีเองก็ได้นะ มัน มันเน้น support ดีกว่า เน้นแบบโฟกัสไปทาง support อ่ะ support อย่าให้ขาด เพราะเขาไม่ได้หวังเราจะไปฆ่ามอนอยู่แล้วสำหรับสายแดงนะ ส่วนสายสีเหลืองก็ Leading of Men อ่าอันนี้ก็ เป็นการแทง อืมเนี่ยมันก็มีบอกปัญหาปัญหาว่าของเดิมมันขาดอะไรอะไรเงี้ย แล้วมันจะมาแก้ยังไง ถ้าเป็นของอันนี้ของสีน้ำเงินก็บอกว่ามัน มันขาดเรื่องเอ่อการฮิลแบบรุนแรงในเป้าหมายเดียว เนี่ยแต่ว่ามันฮิลหมู่ดีกัปตันสีน้ำเงินฮิลหมู่ดีแต่ขาดความรุนแรงในการฮิลอัดเข้าไปในเป้าหมายเดียว อันนี้เป็นจุดอ่อนของสีน้ำเงิน ส่วนสีแดงก็เป็นสายทั่วๆไป สีแดงมันก็มีปัญหาเรื่องโซโล่นี่เขาบอกนะโซโล่มันก็มีปัญหาเพราะว่ามันเก็บเลเวลยาก มันเป็นอาชีพที่ถึงปรับเป็น trait โจมตีโดยตรงก็ยังโจมตีเบากว่า อาชีพอื่นนะอยู่ดีเยอะ สายสีเหลืองก็บอกว่ามันมันเหมือนมันอันนี้มันขาดเรื่องการโจมตีหมู่ ถ้าเราเล่นเดี่ยวนะมันจะขาดเรื่องการโจมตี แล้วก็สถานะบางอย่างที่มัน buff อ่ะมันจะทำให้มัน เนี่ยจะขาดเรื่องนี้แหละ สถานะบางอย่างที่เกิดจากการ buff อ่ะมันมันแบบเวลามันนานเกินไป อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงนะเป้าหมายมันจะปรับปรุงเป็นยังไง ก็ปรับปรุงให้ damage เพิ่มขึ้นทำให้การโจมตีแรงขึ้นก็เหมาะในการโซโล่มากขึ้นมั้ง โจมตีแรงขึ้น เนี่ย ทำให้เราเหมือนรู้สึกว่าเราโหดขึ้น <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่า คือของเดิมเนี่ยกัปตันมีปัญหาเรื่อง เอ่อ skill หมู่ skill หมู่มีแค่สองท่าเอง แล้วก็ ความแรงก็น้อยนะความแรงน้อย skill หมู่มีสองท่า แล้วก็ delay ก็เยอะ cooldown cooldown ในการใช้ skill อ่ะมัน มันเยอะเกินไปมันประมาณ ประมาณสิบวิหรือยังไงเนี่ยเยอะเกินไปเพราะงั้นก็ ถ้ามันปรับ ให้มันมีท่าหมู่เพิ่มขึ้นหรือว่า cooldown ต่ำลงก็จะดีมากในสำหรับท่าหมู่นะ เพราะเวลาเราเล่นจริงเราใช้ท่าหมู่ในการในการโจมตีคือไม่มีใครไป วิ่งไปตีทีละตัวทีละตัวนี่มันช้าก็ต้องลากแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มไปเลยเงี้ยไว เพราะฉะนั้นถ้ามันจะปรับปรุงต้องปรับปรุงพวกเกี่ยวกับท่าหมู่ เนี่ย หรือมันจะปรับอะไร ก็ มันจะปรับเรื่องนี้ว่ะทหารนะทหารที่ช่วยเราอ่ะ ปรับให้มันเก่งขึ้นมั้ง มันจะมีตัวคล้ายๆเป็นทหารแบบเดินพร้อมกับเราเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยง เออ ปรับเรื่องทหารให้เก่งขึ้น สำหรับสายสีน้ำเงินเนี่ยสายสีน้ำเงินก็เป็นสีไอ้กัปตันฮิวอ่ะ ก็จะ ทำให้ กลายเป็นตำแหน่งแบบว่าเป็น main healer ในกลุ่มได้นะคือตอนนี้เขาลงกันก็จะเป็น support support healer กัน คือเหมือนเป็น healer อันดับที่สองคอย support healer หลัก เออเพราะ healer หลักมันจะ heal heal tank นะแต่ว่ากัปตันมันคือจุดอ่อนมัน heal heal เอ่อ ตัวเดียวเบาก็คือมัน heal tank แบบอัดเข้าไปอย่างเงี้ยเบา มันก็เลยกลายเป็น support healer แต่ตอนนี้มันจะปรับให้กัปตันตัวเองอ่ะเป็น เป็น main heal ไปเลยเพราะงั้นมันก็คงต้องปรับให้ skill หมู่เออ skill เดี่ยวที่ยิงไปหาใส่ให้กับแทงอ่ะมันแรงขึ้น heal เดี่ยวแรงขึ้นนะ เดี๋ยวว่าอย่างนั้น แล้วก็จะเพิ่ม skill ของ brother ด้วย brother นี่เป็นเอ่อตัวทหารเราอ่ะ เป็นการ heal คู่มั้งให้มันแรงขึ้น เพิ่ม damage แต่ว่าก็จะลดลดบางส่วนลงที่เป็น passive ของ เอ โอ อี เราของการ heal หมู่เราอ่ะแม่งจะเป็นลด heal หมู่ <laughs> แต่มันจะปรับให้ heal หมู่เบาลงแต่ว่าไปเพิ่ม heal เดี่ยวแรงขึ้นแทนเนี่ยเพราะว่า ตอนนี้จุดอ่อนเออจุดเด่นของกัปตันอ่ะจุดเด่นคือมัน heal หมู่ได้ดีมากดีเกินไปด้วยนะดีแบบเกินเกินอาชีพอื่นไปเยอะเลย เออแต่ว่าจุดอ่อนของมันคือการ heal เดี่ยว heal อัดแท้งเนี่ยเบาเบาเกินไป แต่มันนี้มันจะปรับให้สมดุลคือปรับ น่าจะปรับให้ heal เดี่ยวแรงขึ้นแล้วปรับให้ heal หมู่น้อยลง อืม คือเรียกง่ายๆคือตอนนี้ถ้าตี้ไหนมีกัปตันอยู่อ่ะ ไอคนในตี้อ่ะมันไม่ค่อยตายคนในตี้นี่แบบยืนกันยาวเลยนะแต่ว่าแท้งมันจะร่วงเพราะว่าแท้งมันไม่มีการ heal อัดของกัปตันเข้าไป ถ้ามันปรับอย่างนี้ก็ทำให้ ทำให้ปาร์ตี้อาจจะอาจจะเดือดร้อนขึ้นเยอะ <laughs> แต่แท้งก็สบายขึ้นนะแท้งก็จะได้รับการ heal ได้แรงขึ้น ก็ไม่รู้จริงป่ะนะมันจะปรับให้ กัปตันเป็นตัว heal หลัก heal tank ได้ไม่รู้จริงเปล่า ต้องลองดูลองดูมันก็จะอัปเดตแล้วเนี่ยเอ่อ สามเดือนนี้แหละ น่าจะอัปเดตในในเนี้ยในไม่เดือนหน้าก็เดือนอีกเดือนนึง มัน มันมีโปรแกรมโครงการมานานแล้ว สำหรับสายสีเหลือง ในนี้สายสีแดงก่อนสายสีแดงก็นี่ไงจะทำให้มันโซโล่ได้ดีขึ้นอ่ะ เพิ่ม damage อ่า เดี๋ยวมันจะให้แบบลงดันแล้วแบบเราเป็นกลายเป็นตัวโจมตีหลักได้เลยโดยที่ไม่ต้องเป็นตัว support แล้ว ไม่รู้จริงเปล่า เนี่ย feel damage low เลยนะบอกถ้าเล่นสามคนเนี่ย เราจะสามารถลงเป็นตัวทำ damage ตัวจริงเลย จะปรับขนาดนั้นเลยเหรอแต่ตอนนี้มันห่วยมากเลยนะ คือตอนนี้ไม่มีใครเอากัปตันเป็นตัวโจมตีหลักอ่ะมันอัดไปแรงแค่ไหนก็ห่วยมากตอนนี้ <laughs> ปรับอย่างนี้แม่งจะทำให้อาชีพอื่นเดือดร้อนหรือเปล่าเนี่ย แต่คิดว่ายังไงปรับยังไงมันก็คงไม่แรงเท่ากับพวกแชมเปี้ยนหรอกมันมันไม่มีทาง จุดอ่อนอย่างที่บอกก็คือจุดอ่อนเรื่องการโจมตีหมู่ เพราะเวลาเราลงดันเราไม่ได้ตีตัวเดียวไงมันมาเยอะมาแบบเราตีหนึ่งตัวมาทั้งกองเงี้ยเราไม่มีใครมาฆ่าตัวเดียว เพราะงั้นมันต้องปรับให้ให้โจมตีหมู่แรงขึ้น แล้วก็ cooldown น้อยลงหรือว่าเพิ่ม skill โจมตีหมู่ขึ้นมานะที่มันปรับ <coughs> แต่ถ้าปรับนอกเหนือจากนี้ก็คืออ่อนเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นสายสีเหลืองนะสายสีเหลืองก็ จะกลายเป็นแท้งตัวจริงได้ก็สายสีเหลืองมันไม่ได้ปรับเท่าไหร่มันบอกว่ามันปรับนิดหน่อย no major ก็ไม่ปรับเท่าไหร่หรอก เพราะสายสีเหลืองมันก็โอเคอยู่แล้ว สีเหลืองมันเคยแก้มารอบนึงแล้วตอนนั้นมันมันมีแบบมันโหดเกินไปมันเลือดมันมากเกินไปนะ มันก็เลยปรับเลือดของกัปตันลงเพราะว่ามันเยอะเกินอาชีพอื่นไปเยอะเลย มันเคยปรับมาแล้วรอบหนึ่งไงมันเก่งเกินไปอ่ะสายสีเหลืองเนี่ยเลือดเยอะ ตอนนี้มันก็เลยไม่ไม่อยากปรับขึ้นเยอะเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันโอเคแล้ว ก็มีสีน้ำเงินกับสีแดงที่ปรับ สองตัวนะสองสาย โอเคอันนี้เป็นชีพกัปตันครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยว ลองดูอัปเดตอ่ะรอมันอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูประมาณ สองเดือนน่าจะได้มั้ง มันคงลงแล้วแหละสองเดือน เนี่ยมันจะปรับให้แบบมีคนเล่นเลยทั้งสาม trait เลยนะบอก to shine in all three เอ่อ specialization เนี่ยให้มันเก่งทั้งสาม trait เลยทั้งแดงน้ำเงินเหลืองเลย ตอนนี้มันมันควรปรับน้ำเงินควรปรับน้ำเงินเป็นหลัก ส่วนแดงคิดว่าคงไม่มีใครสนใจเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้เอากัปตันเป็นตัวทำ damage หลัก เออแต่น้ำเงินน่ะมันควรปรับ ปรับสาย heal นี่แหละ ควรจะปรับอันดับต้นๆเลย โอเคครับจบละแค่นี้เอง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป นี่คือการอัปเดตนะข่าวสารของกัปตันในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะปรับความสามารถใหม่ขึ้นมา